ที่สุดนะคะว่าเธอจะไปถึงไหนภาพเมื่อสักครู่นี้ที่สุวรรณภูมิณวันนั้นมีคนไปส่งเธอเยอะมากนะคะเป็นอีกหนึ่งนางงามที่มีแฟนคลับเยอะจริงๆค่ะและเมื่อคืนที่ผ่านมาการประกวดรอบ prelim ค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งจนถึงตีสามหลายคนนั่งดู
อืม
บอกว่าเป็นคืนวันศุกร์
ค่ะ
ดูเพลินๆ
ค่ะ
ดูได้
<chuckles>
ตื่นหรือยังคะอ้าวนี่เป็นภาพนะคะจากการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด จากอิสราเอลค่ะและเมื่อคืนที่ผ่านมา Hashtag Anchilee และ Hashtag Real Size Beauty ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งด้วยนะคะสำหรับตัวแทนของไทยค่ะคุณ Anchilee Scott Kamish เนี่ยอวดโฉมในสี่ชุดด้วยกันมีชุดราตรีสั้นราตรียาวนี่เป็นราตรียาวนะคะมีชุดว่ายน้ำเมื่อสักครู่นี้สีแดงๆเนี่ยนะคะและชุดประจำชาติชุดประจำชาติเนี่ยคือเขามีชื่อชุดนะคะมาแล้วชุดนางคาด
ค่ะ อา ค่ะ อา โอ้โฮ
ได้รับแรงบันดาลใจจากมวยคาดเชือกของไทยนั่นเองหลายคนบอกโดนใจโดนใจแฟนนางงามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเท่
ค่ะ
ปกติเราจะชมว่าสวย
ใช่
หุ่นด
แต่อันีนี้แบบดูมาด มาดแบบเท่เลยอะ
ลักษณะเหมือนเหมือนนักกีฬาแอนชิลีเขาเป็นนักกีฬาอยู่ด้วยนะคะโดยเฉพาะตอนที่แอนชิลีพูดแนะนำตัวว่ามาจากประเทศไทยชาวบอกเอ่อชาวเน็ตบอกว่าช็อตนี้แหละ
ใช่ค่ะ Thailand. อุ๊ย ขนลุกจริง ดิฉันรอฟัง พอฟังปุ๊บขนตั้ง นี่ ๆ ๆ ขนตั้งเลย
เอาฟังอีกสักรอบค่ะ
And Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
เป็นคำพูดหรือว่าเป็นประโยคสั้นๆที่มีคน cover เยอะมากใน TikTok และเธอก็อ่ะวนมาอีกแล้วนะคะสำหรับกระแสกระแส Anchilee Scott Kamish Thailand เนี่ยเชื่อว่าจะมีไปอีกยาวเลยนะคะ
ค่ะ
ภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่าช็อตนี้ได้ใจได้ใจแม่นะคะชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์เลยบอกว่าน้องแอนนี่แหละฉายแววมีความมั่นใจสวยสดใสปังสมว่าที่ Miss Universe คนใหม่โอ้โหบอกอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวบอกมงสามมาแน่นอนแม้จะมีบางกลุ่มเสียงแตกมองนะคะบอกว่าคือคือลักษณะโดยเฉพาะชุดราตรีสีทองที่แอนชิลีใส่เธอบอกว่าดูเจ้าเนื้อไปนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพูดถึงชุดนะคะ
มันสะท้อนแสงมันเลยดูขยายอะนะคะ
ใช่ใช่ มันเป็นเงาเงาด้วยนะคะใครจะว่ายังไงก็ช่างค่ะแต่ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์คลิปส้มมะพยากรณ์
อืม
ส้มมะพยากรณ์เนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะของสายนางงามมาดูว่าชุดไหนดีหรือไม่ดีนะ
ค่ะ
มาเป็นลักษณะถอดไพ่ยิปซีค่ะเอาว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อ
ต่อให้ทำไม่ดีขนาดไหนอะไรยังไงเขาจิ้มไว้แล้ว แล้วเตรียมตัวเซอร์ไพรส์สำหรับนางงามจากประเทศไทยแลนด์ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีลางสังหรณ์ดี เซนส์ดี เพราะฉะนั้นรอฟังข่าวดีจากน้องแอนชิลีนะจ๊ะ ปีนี้มันอาจจะเป็นปีของไทยแลนด์หรือเปล่า ฝากไว้ให้คิด ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝัน ก็ขอให้มันเป็นข่าวดีสำหรับไทยแลนด์
อืม
เขาแบบฟันถึงขนาดว่าอาจจะติด top three เลยนะ
อ๋อ
โอ้
เอาติดตามติดตาม
ใช่ว่าอย่างนี้นะ
เช้าวันจันทร์นะคะ โดยประมาณนะคะ
ค่ะ
ประมาณเจ็ดโมงของเช้าวันจันทร์ ตื่นเช้าสักหน่อย มาเชียร์ให้กำลังใจแอนชิลี
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ มื้อนี้อาจารย์แม่สิมาบอกว่า อาจารย์แม่กินหยังจังผู้งามค่ะดูปากอาจารย์แม่ได้อค่ะเด้อ กินปลาแดกกับปลาแดกบ้านเฮานี่ค่ะ กินแล้วผู้งามคักค่ะ อาจารย์แม่ confirm เลยค่ะ confirm เลยค่ะมื้อนี้อาจารย์แม่สิมาเชียร์แอน Anchilee Scott ค่ะ Anchilee Scott สู้ๆค่ะ แตก ปลาแดกแตกพี่น้อง